สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดเกี่ยวเรื่องของตัว Leader Pool หรือ Long Term Residual Income นะครับคลิปที่แล้วผมพูดเรื่องของตัว Streamline Bonus จากการสะสมแต้มนะครับที่เราสามารถรับปันผล 40% นะครับของ Crowd1 Reward ทุกๆ 3 เดือนนะครับแต่คลิปนี้ครับ 40% ที่เหลือนะครับที่เขามาปันผลให้กับเรานะครับในฐานะที่เราเป็นนักการตลาด เรายิ่งสร้าง User เรายิ่งสร้างเครือข่าย Binary มากเท่าไหร่ครับคะแนนอ่อนบวกแข็งสะสมขึ้นตำแหน่งใน Long Term Residual Income หรือ Leader Pool ครับเริ่มต้นที่ 500 point นะครับตำแหน่ง team leader 1 ดาวที่ 500 point เกิดจาก binary นะครับอ่อนบวกแข็งนะครับเราสร้างทีมนะครับมือมีอ่อนบวกแข็งปุ๊บเราขึ้นตำแหน่ง team leader 1 ดาวครับ500 point เราก็สามารถเป็นตำแหน่งแรกครับเราสามารถสร้างเหล่านี้ครับสะสมไปเรื่อยโดยที่ไม่มีคำว่าตัดทิ้งนะครับสะสมไม่มีการรักษายอดไม่มีคุณสมบัติใดทั้งสิ้นตำแหน่งสะสมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยครับจนตำแหน่งที่ 21 ครับก็เรียกว่าตำแหน่ง Ambassador 3 ดาวต้องใช้ทั้งหมด 800 ล้าน point โอ้โหดูมันเยอะใช่ไหมครับแต่มันมาจากการสร้างทีมครับและไม่มีการตัดทิ้งครับที่สุดเราสร้างไปเรื่อยๆเราก็ถึงตำแหน่งนี้ครับและมันมีผลยังไงครับใน Long Term Residual Income ครับบริษัทเอากำไรจริงมาจ่ายจากคนเติมเงินเล่นเกมจากคนใช้บริการที่พักทั่วโลกนะครับจากคนที่ใช้ Epic Lotto ทั่วโลกนะครับกำไรที่กองไว้หน้าตักตัด 40% มาปันผลให้กับเราทุกๆเดือนครับทุกวันที่ 15 เงินจะเข้า Account Balance นะครับคำถามคือวันนี้ครับถ้าเราไม่มีแพ็กเกจใหม่นะครับในเรื่องของ Fear of Loss Binary Matching ไม่มีแพ็กเกจใหม่เราไม่มีรายได้แต่ถ้าเราขึ้นตำแหน่งใน Long Term Residual Income นะครับไม่มีแพ็กเกจใหม่แต่มีคนเติมเงินเล่นเกมมีคนใช้บริการห้องพัก Crowd1 ก็ปันผลให้กับเราทุกเดือนครับทุกเดือนครับและนี่คือไฮไลท์ตรงที่บอกว่าเราอยากสร้างธุรกิจที่เป็น Passive Income ใช่ไหมครับตำแหน่งที่ขึ้นใน Crowd1 นะครับขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีตกไม่ต้องมีรักษายอดรับกำไรทุกๆเดือนนะครับจากการบริหารจัดการของ Crowd1 ไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานเราเป็นมรดกตกทอดครับเงินก้อนนี้เป็นเงินที่ใหญ่มากๆในอนาคตหน้าเพราะไม่มีคำว่า unlimit ไม่อั้นจ่ายนะครับท่านดูนะครับปีที่แล้วคนเติมเงินเล่นเกม 4.4 ล้านล้านบาท Crowd1 ต้องการแชร์แค่ 10% ครับสมมติ4แสนล้าน ตัดไปกองกลาง 40% ของ4แสนล้านแล้วท่านอยู่ตำแหน่งสูงๆตัวหารน้อยท่านได้เยอะตำแหน่งล่างๆคนขึ้นเยอะตัวหารมากท่านได้น้อยถูกไหมครับรีบปั่นตัวเองขึ้นมานะครับรีบปั่นตัวเองครับรีบสร้างกำไรที่รีบสร้างการตลาดขึ้นมาแล้วท่านขึ้นตำแหน่งสูงครับมีโอกาสรับเดือนละ10ล้านยูโรครับสุดยอดนะครับนี่คือการตลาดของ Crowd1 ที่เอากำไรจริงมาจ่ายกับท่านไม่มีสัญญาจ่ายแต่เอากำไรจริงมาปันผลให้กับท่านในฐานะที่ท่านเป็นนักการตลาดของ Crowd1 ครับสวัสดีครับผม